สวัสดีนักเรียนป .ห้า นะคะสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของ sign ก็คือสัญญาณนะคะ เป็นป้ายที่เราพบเจอตามถนนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนเอาตัวเลขและคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ไปเติมในช่องวงกลมและเขียนในเส้นนะคะ ถ้ารูปตรงกับข้อไหนให้นักเรียนนำข้อนั้นไปตอบ และเขียนภาษาอังกฤษด้วยใต้ภาพนะคะ เรามาดูที่สัญญาณแรกนะคะ เป็นป้ายแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษคือ go ahead หรือ go straight นะคะ ให้นักเรียนตรงไปนะคะ ถ้าเห็นภาพนี้ ป้ายต่อไปนะคะ turn left turn left นะคะ เลี้ยวไปทางไหนคะ ซ้ายหรือขวา อ่า left แปลว่าซ้ายนะคะ ป้ายต่อไปนะคะ เลี้ยวขวานะคะ turn right turn right นะคะ หัวลูกศรหันไปทางขวานะคะ turn แปลว่าเลี้ยวนะคะ right คือขวา ก็คือป้ายนี้สั่งให้เราเลี้ยวขวานั่นเอง ป้ายต่อไปค่ะ U turn U turn นะคะ ให้เลี้ยวกลับนะคะ กลับรถนั่นเอง ป้ายนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า traffic light traffic light นะคะ เป็นป้ายที่บอกว่าข้างหน้าจะมีไฟจราจรนะคะ ป้ายนี้ค่ะ school school นะคะ นักเรียนจะคุ้นคำนี้นะคะ school คือโรงเรียนนะคะ ป้ายนี้จะติดอยู่ตามหน้าโรงเรียนเนาะ เขาจะบอกว่าอันนี้คือเขตโรงเรียน จะมีนักเรียนและผู้ปกครองข้ามถนนนะคะ ถ้าเราขับรถมาเราก็จะต้อง slow นะคะ ก็ต้องขับให้ช้าลงเพื่อความปลอดภัยเนาะ ป้ายนี้นะคะเป็นตัว P แล้วก็ขีดทับตัว P นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า no parking no parking นะคะ ห้ามจอด แต่ถ้ามีตัว P แล้วไม่มีป้ายทับนะคะ ก็จะแปลว่าจอดได้ ป้ายต่อไปค่ะ เป็นรูปโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีขีดทับก็คือห้ามใช้นั่นเองนะคะ no cell phone no cell phone นะคะ don't use mobile phone ก็คือถ้ามีคำว่า phone เนาะ ก็คือห้ามใช้เครื่องมือสื่อสาร แล้วก็จะมี no อยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือไม่ ห้ามใช้นะคะ ป้ายต่อไปค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ lady แล้วก็ gentleman เนาะ เป็นป้ายห้องน้ำ ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้เตือนว่าแบตจะหมด อ่ะ เป็นป้ายของห้องน้ำนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นผู้หญิง ฝั่งขวาเป็นผู้ชายนะคะ จะติดไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าห้องน้ำหรือสุขาชายหญิงแบบนี้เนาะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า toilet toilet นะคะ เหมือนว่านักเรียนมาโรงเรียนจะขออนุญาตครูนินไปห้องน้ำเราก็จะบอกว่า may I go to the toilet นะคะ toilet คือห้องน้ำค่ะ อีกคำที่ใช้ว่าห้องน้ำคือ restroom นะคะ restroom ใช้ได้สองคำเลย ป้ายสุดท้ายง่ายมากเลยค่ะ no smoking no smoking นะคะ smoke แปลว่าควัน แปลว่าการสูบนะคะ ก็คือมี no อยู่ข้างหน้า มีสัญญาณว่าขีดทับก็คือห้ามสูบบุหรี่นั่นเองนะคะอ่ะเราจะมาทบทวนป้ายนะคะ แล้วเอาไปตอบในใบงานเนาะ เมื่อนักเรียนศึกษาจากป้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาตัวเลขและคำศัพท์ไปตอบให้ตรงกับรูปภาพนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ